ມາສົງຄາຄາແບບຈະຫມໍາມັນມມັສັວັນ Java Swing ຄະນະມັນດີເປຕນສນລນຈີລເວຄນາະລເໃນປສັງນລລອັນວ່າຕິປັນລວງອັນຮົຕິຄັນນັນຕລກວປັນຕິ Java s i n g ເທີອຮາຄນັນຂພາງປີນາປຸງນມາເັນແ nó à mình có mà sẽ nó chỉ về class cái gì cả nó còn ngay cái nó à nó này mất tiền mình mất tăng khác mà này này khác ok có hậu quả đi in the chỉ khác thì mà sao nó là về exercise này khác nó về exercise à nó có mất không sao mình này khác nó khi mà hết sai nếu về exercise คาว่า start อไรก็ปองวานนี่น่ยค่าค่เวสติมัตตะไค่ะนะคำ่ครมาเห็ุการโจมสติมัตตอแดบเนี่กลใกล้ค่าเนาะก็เปิดค่าข้กก่าจะด this n i g h นัปอวานมาเาติดของตั้งกลัวไปเปียเปิดจเน่ในเตรียมคข

แ้ก็เนี่ย G frame เนยค่าที่สนนะก็มาเสิร์ไัซมันมาเคือนสามปักสามปากคนเลยค่ะนะก็ G frame set on close ฮะ close นะ on close set on d e f a u t ะ set default close เนี่ยคือมาว่า G frame dot e i t on close เนี่ยค่ะนะว่าเจ้าเนี่ยก็มาว่า set visible true เนี่ยก็ปองวาน่เนี่ยเขาก็ดีหันด้ ดีเฟลอันค่าของสร้างไว้นะอย่าไม่เต็มมันต็มไปมีสางตีหันในดีบอิละลกนนะโอเคปรดนก็ค่าตีมาเหตุสองเที่ยงเนี่ยนะค่าดีเอ่อเอาทรัวิทลลงกัน้องตยยัว่าค่าตีมาเสรไว้ปนจีเฟตัวทรัหลีเอาเป็นนากระมืกันนะก็เปิดค่าขาดตีมาเหตุจีเฟล e นะค่าขาดตีมันในเป็นจีเลเวนอ่อกรรมสวัสดีมันทีเอาว่าตั้งอ่อตั้งหุดข้าวนะว่าเที่ยงลััน

เอลปีเนยก็เลยครับนาะแอก็เน so? um. okay. ี um, ่ยค่าติมาเสิร์ป็นจืมน่ะเอลปีเนยตัวัทสเนี่ยก็เลยนะซัดแทสเนี่ยก็ค่าติมาวาน่ะเนยเนี่ยจนะเนยเนี่ยจะค่าขอติดมาเรียดีก็นมันีเนยปนจิงคืออ่ามันเป็นเนยปนสังขันหมกปืนมันดีไปมีวิเลตังให้เนคั้นค่าติมาเสินจัดซ้์หมกเคยนอให้มันดีก็ค่าติเอากรดังเต็มอ่ามกเคยรสองพันห้าสิบนั่นแหละนาะ ให้มันมเอามอเคียนห้าสิบในคนเลยข้านะโอเคบัวเย็บชีนก่ครับเคืองค่าของมาเรีนด้วยเนี่อมันก็ดีหันมาในเนี่ยใจนะอ่ว่าเว่าะหลังจากมันติดเป็นนกกอันันเอามาเจ้าตือลีเปย์อยู่ชินเนาะนะบัวลีเปย์เขาทำเสเวสังเนาะเมัอนกัสัดป้าก็ดีนะครมาเจาัดป้าก็มีก่ันนะสัดเป้าเนะสัดเป้าในข้าวว่าโซนโซนนะอ่าทำเป็นวิตมินทำเนินปากนะ ไอมันซ้ห้าชิมไหนก็เลยหนอแต่เจะค่าของมารนดูนมะันก็ดีหันมาปงตามจึงไหนนะโอเคเอ่อที่อันนึงรับค่าตีมาเหตุจีลเที่อันนะึงเนะเขามาว่าปันมันว่าไอ้กุนไหนกนะ็เลยเนอจีลเบค่าตีว่าเอลบีนะไอ้กุนไหนก็นะค่าขอมาว่านิวจีลเบน,นะ้พนวะกนี้นค่าของตีมาเซอร์ไอ้ไอกุนนวไหน,นะนกแรกเร์อไอ้กุน่กมันมาสัสเซนอันว่เซ ไอ้กลุนไกุ่นก็ะนะมันตีมาย้นไว้ว่าไอ้กนไนก็นะเขาก็เลิมม่มมัของสร้างบันไอ้กนอันหนึงนะไอ้กุนก็เขารือของสร้างไอ้กนนะไอ้กุนไอซีอีกค่ตัวนิวอิมเมจไอ้กลุนไหนก็นะเ็ปุกเขาติอเอาตีอิมเมจเนี่ยนะอ,อิมเมชไนนะอ้กุนไจนะเอ่ยก็ี่ยข้าตีมาเอาปุ่งไว้อันหนึ่งน,นะเอ่อปุ่งดีเท่ก็มัมนตีมไข่เอ่อวนอยากไว้ห็นข้านะข้าก็หาดีลกแต่เอามาเหตุัน วีไซปันอิมเมจเฮาเตมมีนเฮาเลยกว่าเลิกเอาอ่านกดอันอันแอนเกนะไปว่าที่ไทยเนาะอคาดตุยตีปนทีคานี64 64บอกว่าบอกว่านวิทมันก็60ชีมันก็6นะลซอ่าแล้วก็64กักะค่าหาตุยที32ี่คาดมันเต็มนะอนกันนําีค่าก็อ่ค่าก็เอา64กันนําเกนะ ลูกลายหลุนหลงไอ้คนจีดีวกาบ่ไว้มาในข้าจังมันในปันเดี้ยน่ะก็เปดห้องข้ามันติเป็นประดังแวยองฝึกเนี่ยเพราะข้ากว่าเอาแหวยองฝึกอยาทาทิ่มขันข้าเราก็ปืนในถ้าติ่มาเอาอยงลำเนี่ยนะเอาไว้ว่าติมาเอาทั้งสองอันเนี่ยนะไอ้คนแอยงลำเนี่เอามาสัตย์นรัศดุขานะทงเจอมันจะจาว่าไหวอาะจะได้มาสัตย์ทีนัดุขานะโอเคประเนี่ย้ิมาลาจีขอนะข้าับเลเจปันจีเหมงไขร สปีดไปีกนะคาว่าสตินะคติว่าแบล็นะเป็นแบล็เดอเอเนาะไาคปันว่าสติงไวเนี่ยเขนะคติว่าสติงอืมยก็ไวในะปรจจนะแต่เป็นแบล็ก็แต่จเป็นไวโอเคนะก็เปิดเขาจะมีหกสิบสี่หกสิบสี่นี่เลยะแลังจค่าให้ในปันเขานเนมีหกสิบสี่หกสิบสี่ข้อเดยนะอใไซมันข้เนาะคาว่า सब आइकन นะคัดที่เฮื้อนะก็ดีคอนสตรัคเตอร์ที่ไอคอนนะคัดที่ว่า get class to get resource นะปองว่านะคัดที่เข้ามาใน resource ไหลก่อนะอย่าก่อคัดมาเฮ็ดจินะมาไหลก่อจะเป็นลืมกันก่อเฮาเคยลงไว้ไว้ข้างบนว่าเฮามีหลายนะที่มันดีกว่าหาไอคอนปันติอันมีไว้นะอันนี้ใจมาแพ็คเกจทั้งข่าวเนาะอ่าปัวเฮาติมาเฮ็ดเนี่ยก่อมันก็ติเป็นจิไออันนี้นะอย่าก่อติมาของสร้างปันแจง ผูตาเทอันนอร์น่ยก็มันติเป็นใจมสานะเขาก็เอาหัวใส่ในใจมส์เนี่ยก็เลยนะเอ่อเาหัส่ในเจมสาเนี่ยก็เลยตอนเจอตอนเจอข้ามเหตุไรจะเล่นมาเหตุทีใสเหมกันนะงันนี้แน่นอตีอันวานรีเบอเอเซไซเลดังนะสตินปลักเนี่ยมันตล่นมีตีอยู่อันนิวกันนะนะออันกวนอ่รีเบอเอเไซข้ามมันก็เปิดมันมีตินะอันดีตัดใจมาสฟู้ตันน่ะ้ากจะเล่มาเส่เนีอันดีตัดใเมาสฟูตัดนะเพราะเหตุจีเนี่ยที่ก็ข้ามลก็ใส่เ ข้าก็ใส่บันเมืนจน่ะ setting blackdrop png นะก็มันติไล่มันตี่ไล่ข้าน่ะตีมาจตามตัวยอ่นะจอดตีไล่มันไล่เนะ inc ตเสอค่าของนอเรีอนค่าตีมาปันวิทมันต้องให้มันก็สัตปองกับเดียว่านนะค่าตีว่าไอกลุ่นยในนะะยาปีไอกอุนตัวสัตว์ปองนะค่าตีว่าพวกนี้ก็ x ก็จะเป็นส่วนก็จะวัยในค่าติมนอเรียนหนึ่งปักนนะ ยก้นยนนอน,นเนียนะคาติดมาสันจีนี่เนะจีชิปจีชยปนค่านะวยอนี่ก็คาติดเสริบันเจนะเีฟริอนก็อัดเขาตีว่าเอลปีอังกุนก็นนเลยค่าน,น,นะโอเคตอนนั้นนก็คาติดมาเรือเรีออืมมันก็ติมาหันวงจัอังกอันค้ามีไว้ค่นะอ่าแล้เป็นนกแรกอันเฮามาเสริบันอังกุนค่าะนะอังกค่าได้เนี่ยคะไตดต,อ,ตอยยอลรอเสร็จีก็ค่าติาไปหนันนกแรกอันเฮาเสรบันฮิตอา ไฮเดรัตาวิดมันค่ะนะไฮเดตัตาวิดมันสาเค่าว่าคามัสเซเวนโมเกียนสามสิบห้าในจริงข้าตัาติมัน,าาามา 7, ใ,นมในไอ้อนะข้านะกก็เปิด่มันจำกว่านมีไว้สซมันเป็นหกสิบชี่ในข้าเนะอมันก็ตีเอจจีกกนนะ่ังห่เกินขาเนาะก็เปิดอะไรไมนจะได้เป็นเนาะตีสุด,ด,ดท้ายจะได้เป็นหกสิบชีมันจังตีหันปัะนใะนลีนี้ก็นะอะไรก็อืมน,นะปัวเขาก็าจำกอย่างให อิมเมชาวสัมมีโม i mean okay. like ียนห้าปากหนึ่งเองเ่ยที่มันตีเอากระตั้งเลยตังเยอะตั้งหนึข้านะโอเคแล้วก็มันตีเป็นอันเขามาเจ้ดูรีเป็นนะมาเห็ดตุลิกยกกันมาเห็ดอันกนข้านะอันกวนอะไรเนี่ยมันตีหนึ่งปากได้ก็โมกยนห้าสิบก็มันตีโอเคอยู่ข้าอยู่นะาห้าสิบมันตีก็โอเคมันก็ติดเป็นเจ้อเท่อันที่ก็ข้าตีมาเสิร์ฟป็นอันกวนตั้งรีเป็นก็มันอยู่กันนะไม่ว่าข้าตีมาเห็ดเจนเนาะ จีลีเบนะคัต so ิว่าอบีนะยอบีสต็งเนยคนะอาวันนี้กติคัติมัเนจำนวนราเจ้าดื้อกวนสวัตดกันนะทีจีลีเบนเนี่ยนันมัมีกลสวัสดิันตั้งนำไว้ว่าคัติมาเสิร์บันสติงยก็คัติมาเสิร์บันไอซีนะใจนาะสติงไอซีเต้อผิดไว้นะคัติมาดูก่อนว่ามันมีกลนสวัสดสงลานลาติไอซีมันจะมาโยนไอเอนทีอ๋อไออนทีแล้วคู่ขคาวนะ มันก็ตีเปลี่ยนอันว่าโลเกชเชนมันก็เนาะอ่าไว้ลเตอรเฮาชีไว้กันก็นะกำขาจังถิ่มันเนี่ยันเกินเอปีสติงโด t สแตทเป็นสติงนะแอ้ก็เอาปีสติงโดดสตอันกวนสัเป็นไอันกวนอซสีหลังข้าเหตด้วยที่เหนือเน่ยนะแล้ว็อคดาติว่าเอลปีสติงโดดสแตทเปล่านข้านะสตเปล่าในขาตีว่าอีกีเป็นซีโลเวียนะอ่ามันตีเป็น ห้าสิบมันต huh? ิท80ีห้าสิบมันสตทีหกสิบสี่เนี่ยก็ปักปสิบขั้นหืว่าปักปลั่วเนี่ยนะอ่อให้เานะวันดูวันดูให้เขาคติกาตีบันทินเป็นหมวกเขียนห้าปลายนะย่อก้อเนี่ยพรกนี้ได้คั้ติมาว่านะขั้นแค่มันเอาสกรีนเตรียมเตรียมอื่นเน่ยก็มาใส่ปันสามปักนะย่อก้อให้มันตียหมวเขียนอ่าแปดสิบก็มันติได้ดีนะแบว่าย่อกเนี่ยก็เอาคนมาเตรียมเตรียมหมวกเขียนแบบให้จีเฟรนด อัดเทีนะว่าเอลวีสติงไหนก็ไรข้าข้าขอติมาเรนตี่ขันนะโอเคมันก็ติดเป็นจึงไหนก็ข้านะไม่ว่าข้าให้เป็นป r กรา d มันไหนก็เลยนะข้ให้เป็นป r กรา d มันไหนก็เลยข้าให้เป็นปะกรา d ทีเอลปีสติงฮะเอลปีสติงตัวเซตปะกราวเนี่ยนะมันติดมาอยู่ในกาลนะข้าติว่ากาลนะกาลไอกับอุตีกาลจาวาอปอิดอูตกัน่จกว่าเอาจาวาอั นาะจาว่าเนี่ยคาดิวาคาดิเอาอายองซังเตลีเนี่ยนะมันก็ติดมีไว้เรดี้ไม่กลาตั้งนำเนี่ยนนคาดิมาเอาเนี่ยคาดิว่าออเร่เนี่ยคาดินะเออถ้าจะคาดมาเขาคาเขามาเซขามารีนดเนี่ยนั่นก็เอ่อจนดาติมาเรซปกกรองไงกันนะเขาจะเิมาเอร์จะตืจอมอุปเเนกันนะสัตอุปเนะอุปเพคเป็นทุ่่ยกันนะสองอันไหนต่เตอร์ตือจอมกันตั้งถิ่มา อ a c k กร o u เขากอกนะโอแพกหลายแต่มันจาให้ปวงวาแน่เขาติดมันก็จตื้ออันมีไห้นะอันมีไวทีอ่าตฟอร์ตบควีเขาถีเมจันเอาขึ้นมาหมดเออเนี่ยก็มันจังมากในปัจจักเนาะแล้วปก็เขาก็จตื้อดังสามตีก็เลยนะที่ทก็ค่าก็มาจะดื้อไล่เก่งก่อนก็ข้าติมาจะตื้อในปันที่เท็กเนาไวายวาเนี่ยเนาะขาไมาไล่ฮีทาสคานะค่าก็มาจะจึงถึงนะค่าก็ค้าเขาก็มาเจะอันวานะ เอลป์สต set ิรถซัดฟูกราวไหนข้ะนะฟูกราวไหนค้ถิ่มาว่ามันอยากให้กาลาร์ถไหนข้เนะมันใกล้มมนเป็นสีเหลืองอออสีดำว้ไหนขถิ่มาว่าให้เป็นสีเหลืองไหนก็ออแร็ไหนนะแร d นะทึมารีนแท่งหลายข้านอืมมันก็ติดเป็นสีเหลือง่ะข้านาะอ่ารีเเฮาดี่ก็ัมติดเป็นสีเล้ยงอว้ว่าไหนตถิ่มาเจ้าตือประกังมันเน่ย

คัด uh, ีว่าดว้วยฝึกใ uh, ส่เงา้นไหนกนะ็ไรคนะ่ะตะกรีจำทีว่าไวหเลยเขานะฝึกในข้อนั้นปรุงกว่าคัดตีมาเห็ดปรุงแบบอันนะั uh, ้นนะอ่าปรุงแบบอันเนอรไหนก็คัดตีมาอ่าอย่างใคเอ่คัดีจีแล้วอยู่ข่างๆนะซั uh, ดไอซีอ่าไอซีด uh, วอ่าไอซีว่ามันมีสงังกานะเป็นไอคอนเต็มมีโอเคข้าขอมาเห็ดไอคนแท็อันค่ะนะ อันกูนักข่าวอันสีไวเนาะ New Image อ <Yeah. S 1> <get class, S 2> ันกี่ก็คืิว่า g ก้ว s ลาสแ e ้วรูสเนี่ยคดีมาเอาปกติคดีกว่าเจอที่อันมีไทยคดีมาเจอที่ไทยว่าเขา่าเติมอย่างคื s e t t g white ั png เนีที่มันติดในข่าเนะคดีมาเจอได้ข่านะมันเป็นสไว้เนี่นะอีอันว่าอันเขามาเออันกูเนี่มันจำเป็นดีไทเนะคดีว่าอันสีไว้

ตาฝันก็ทำแค่ตีเตือาลงมาลายไปหลวงเกชนมันแข่นะแต่เป็นปักเรามันเข้าหว่าว่าข้าศัแค่มันอยู่ที่ที่ีไฟซ้สุดเข้าอย่างนั้นาแค่มันมาอยู่ที่นกระมันก็ที่ฟขวาสุดในจุดแรกเหตนนลายทีก็เอามาเจใครก็แค่นำกันนะิบัติปฏิทอามาเจออันว่า horizontal alignment นะ y o b setting h set horizontal alignment นะฮอีสโอนด้อไลนมแมนเขาเขาดีกว่าเซอร์ไวอัน,นว่าดีสวิงกุนสตนเนี่ยคะคาที่ว่าสวิงกุนสตนตัเนยคดาทีว่าเอ่อทรลิงเทรลิงนะัเป็นหางหางมันเนี่คะนะทรลิงไรก็ไรเทรลิงก็ไรกันะเอ่อทรลิงในวเพราว่าลองดีมันเนยะมันจะเป็นเมื่อฟวงเขาเห็ุปันตัวต่อภาษาอัตกฤษดูไรถูกลกจิแล้นะเพาะว่าเป็นทรลิงเนี่ยก็มันติดก่าปันไฟไซ้เพราะว่าเป็นนะเลฟไารอยากให จุด okay. uh, okay. nah. ้ายเนี่ยก็สุอท้ายเนี่ยก็มดีกว่าปันไฟควาในใจนะโอเคบนนี้ก็คี่มาเรียนดีเนี่ยนะนนี้ตีก็มั่ตีกอยู่ปันตีอ่าไฟไฟความสุดใจก็โอเคนะวปว่าค่าแค่นมันอยู่ที่ซ็นเตอร์เลยก็ซ็นเตอร์เลก็ไังกก็นะจจะค่าของมาเรียนอืมมันก็ติดงมาตีซ็นเตอร์นะอ่าว้ว่าเน่อทีลิกล่ายข้าจำแค้นมาอยู่ที่ไฟไฟใจเออนะ สายคืนเลยเฮ็ดถือนะก็เฮามาจั่นว่า L ปิสัทติต๊อดสัททัสนะสัทฮอไรซอนเดทัสโพซิชั่นเนี่ยแค่ติว่าซิงคอนสแตนท์ดอทอ่ายูติงนะแค่ติเข้าค่าว่า the autolic line มันมาอยู่ตีโหฝ่ายหน้านะไอคอนไหนนะนะบ่ใกล้เนี่ยมันสิเป็นอยู่ฝั่งหน้ามันเนี่ยนะก็มันติมาอยู่ตีฝั่งหน้าเนาะย่อก็อ่าสัทติงเนี่ยตั้งปุ๋งแค่พางหลายแล้วมันมันใกล้ตัดกันได้เออ ก็าขอมาเย์อันว่า LP setting ต์ตัวนะ set i c o n t แ s ส gap บในขั้นมันตีเป็นไว้นะกว่ามอเขียนห้าสิบนั่นเลยนะมันเดี๋ยวมันก็ห่างกับปันมาณมอเขียนห้าสิบครับห้าสิบครับนะโอเควายวาตีลิกไลน์เนี่ยนะค่าว่าค่าตีมาเัธร์ปันนะค่าว่าค่าตีมาเัธร์ปันชีมันนะเออลิกมันให้มันเป็นมาส่งค่าต้นี่นขั้นะมาส่งค่านะค่าตีหันในอยู่ค่าขอดีตามเรนตด ่ากอดูหันในเขียนก่อนนะกอดำแค่ทางนี้ไว้นะเมื่อสงค่าเนี่ยนะเอาไว้ว่าเนี่ยค่าจำแค่ปันฟอนมันเออร์สไตล์มันเออร์เนี่ยจะได้เหตุนั้นนะก็เอามาว่าเอลปีสติงต์ตัวสัตฟอนเนี่ยค่ะนะนะฮามากของเรื่องนิวฟอนเย้าก้อนเนี่ยมันดิย้อนไว้อะทริพิวส์อันกันนะอันนั้นมันจะเป็นฟอนแฟมดีที่อันนั้นมันจะเป็นฟอนไซมันฟอนไซมันคัดที่เหตุไว้มาเขียนเซาทชินเนี่ยค่ะเลยนะอะฟอนแฟมดีหลายยาเนี่ยเออ่จำกันนะ I ออันตีเอีฟอนไซมันเอ i n g ฟอนสตริงอืมอ่าค่าตีกัดด้วยไรนะไออันตีสไตล์นะอ๋อสไตล์มันตีเขาตีเอาฟอนสไตล์จึงหือในข้คัาเนาคาตีมาว่าฟอนสไตล์เอ่อเหมืค่ายโนเม่กำมันกะะัค่าก็เสือปันอันตีฟอนแฟมดีมันอนตางขันในยกันเขาเห็ดที่ก็ดตีแล้วอยู่กนันเหตุที่ก็ดอะไ้กนนะจะได้เสืปัน อันนังมันใกล้กังข้าเนาะหลุเลยมาเห็นเลยติดคัดทางติดอามาเห็นจีโอเคนะเขากอดวูดีกวสตล์อันเอาสักอันไหนไว้ข้าเนาะเออดีอันว่าอินสไต์นั่นมันติ่เอาสไตสองเนี่ยนะขันติ่มาดูเอจะมาลงอินเตอยโอเคนะขั้นติดมาดูดสไต์มันไหนมันติเอาฟอนสไตน ฟอนต์สไตล t อัทร uh, okay. ิพูตเพลงฟอนต์เออมันตีเป็นฟอนต์แบบฟูเนี่ยช่นะคัติมัตเจอร์ด้วยฟอนต์ออโอเคมันก็ตีเป็นคัติว่าเพลงเนี่ยกช่ไหคะะมันตีเอาสั่งเนะโอเคแล้วนี่ยก็ตีอันทีอันฟอนต์นี้เนี่ยจำได้กดเตอร์สำหรับนะแต่ได้มาเอรอันเขามีเวทีเนาเครื่องกรเขานะไว้ว่าเน่ยคัติมาเตอที่ฟอ่อฟอนต์ฟูตาข้าวนะฟอนต์เนี่ แต่ตอนะฟอนต์สติมันจมาหากรายเลยวันหูมาก็สังกัมาหันะฟอนมันติมิตีฟอนต์เฮาข้านะฟอนต์โอเคมตเป็นลายข้าเนะอันเฮาเออนสตลไว้ก่อนะอย่างจำ้านเนี๋ยันข้าขำนิวมืกอก็โอเคเนื้อน่น่นนว,ว่าเฮาตีิี ค่าคกฏติมีไว้ฟ้อนดังนั้นก็เนาะก็นำก็มันติเปล่ยนความอันค่าเอาไว้ที่เอเจกุนเฮงนะผมยังค่้เอเจกุนเฮงนะซีโดทรีะซ okay, ีดทรีแล้วพวเขามาเตยมนิกตซมันติเปลี่ยนหือไว้นะมาสูงค่าโอเคถ้าอะไเจอสไตลใหม่ก็นะอ่าแล้เปลี่ยนเท้าฉีโอเคอันสามฉี้าเขาก็มาเจตุยแหลกนะเวลาคัดติมาเอาหลายออเนี่ยก็เขาหลุมาเอาจมันก่อนนะแล้วเปล่ยนจีมันก่อนนะเอเจกเฮง 03 regular นะก็ค่า okay. ตีมาใส่ปันทิไทยนะ a โอ a ค a j กวนเห็03 regular นะกันนัค่าของมาเนียนะเขามาตือฟ้นค่าเมันติดเป็นฟอนอันหางดีหางงามกะคาลนะมาสสคัญนะแต่เมมันติดเป็นนอกไรเขามาเจอตือฟ้นอันมีไวติเนอเครื่องจักรเขาเนี่นค่นะเนสติงเขาในค่านะ ปว่านีไว้จะเน้นับติงเขาในจึงเนาะอ่ามันตีมในปันไห่เนะเพาว่าค่าคขมานนปันที่ยงอันเนออันเป็นซีโรไฟลาไหลอาซีโรไฟลาไหลนันค่าตีมจะสามเตี้ยมเตรียมือสูงค่ามันติเห็งในปันค่าเลยเนาะมาสูงค่าโอเคอ่าค่าไขมันที่ไหลเนี่ยก็เอเจตุณเห้ซีโรไฟเรกูลาร์ในค่าเนาะซีโรไฟเรกูลาร์นะซีโรไฟเรกูลาร์ใน้าซื่อค่าของมารรนทรีเนี่ยมันก็จะออกมาปัน เออมาอสูงค่าเลยเจ้าหน่อ่อะกอดีมีสั่งเทบอค่าติดกอดตยดีอันค่าตี่ส่วนเปันกว้ม้ย่อกว่าทั้งหมดเข้าเนาะอ๋อมีอย่างตูทิปแทสอะไนกันตูทิปแทสเนี่ยฉันบอว่าตามเจอเฮาเอาเมาส์เขากดต่างวหน่่งอรีเบอล้วมันติมันในปะเนาการเนาะค่าก็ดีมาเตียมปิดเตยเลปีนาะสเตนตัวเนะส t o t ท p t น่นั่นเนาะ่าีวา g r e e t i n g in Shan น This is This is u g r e e t i n g in Shan language จะไ o k a ่าของมารว่นดเทียมี่ยตรงนี้สิ่ค้ามาเอามาสค่าต่างแว่นเลยรือลีเปยะแตป็นรีเตั้งอันก้าวห่มันจซว่าดียนตัวนี้ก็ละลายข้าวนะอันเป็นพักร้องมาเนี่ป็นรีเตั้งอันก้าวนรือเลยก็รีน่ยติมันในปัญหา This is g r e e t i n g in Shan language โอเคแล้วที่มันติดเป็นรองรีเบกาเนาะรีเบกนนอติมาตอร์หรือตัวดาเตียมนิกไล่์นะตัวดาติมาในปันไอนคอนก็ไล่นะอาา่าโดยฉ้นั้นนะข้าก็มาในปันลกไลามาตักว่าตั้งมนต,ตั้งหลายเอาเนก็อ,าาอ่ามืนในเ้อติยนยอยกินลคค่ะ